สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง บ้านรักงานฝีมือและ DIY จะมาทำหมวกทรงเค้กนะคะ น่าจะเป็นทรงเค้กหรือปานามาไม่แน่ใจนะคะ ปีกจะบานตรงอย่างนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ ความกว้างตรงนี้ ให้เพื่อนๆไปปรับเองนะคะ ว่าจะ ใช้เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์และขั้นตอนการทำเลยนะคะ ตามไปดูเลยค่ะ เราก็มาดูอุปกรณ์นะคะ สำหรับสร้างแพทเทิร์นหมวกทรงเค้กนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีกระดาษนะคะ ดินสอ ยางลบไม้บรรทัดนกแก้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้จัก ความยาวรอบศีรษะของเราว่าเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณนะคะ สมมุติว่าในที่นี้ ความ เส้นรอบศีรษะ ความยาวรอบศีรษะของเราเท่ากับ 56 เซนติเมตรนะคะ 56 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราจะมาหา ว่าเราจะสร้างวงกลมยังไงนะคะ เราก็จะหารัศมี ตอนแรกเราจะหาเส้นผ่าศูนย์กลางของ วงกลมก่อนแล้วเราก็มาหารัศมีนะคะ โดยเอา 56 หารด้วย 3.14 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 18.47 อันนี้คือเส้นรอบวงนะคะ เอ้ย เส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลม คือจะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราทั้งหมดเนี่ย 56 เซนติเมตร เส้นผ่าวงเนี่ย เส้นครึ่งวงกลมเนี่ยจะเท่ากับ 18 ทีนี้เราจะมาหารัศมีช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เราจะทำยังไงก็คือ เอา 18.47 หารด้วย 2 ก็จะได้เท่ากับ 9.24 9.24 ตัวนี้นะคะ คือรัศมีที่เราจะเอามาทำ ส่วนบนของหัวหมวกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรก เราจะทำวงเวียนกระดาษนะคะ อันดับแรกเราขีดเลย สัก 10 เซนติเมตรนะคะ 10 เซนติเมตร เราจะมาทำวงเวียนกระดาษนะคะ จากนั้นให้เราวัด 9.24 นะคะ 9.24 คืออยู่ที่เท่าไหร่ มันเล็กมาก มันเล็กมากเลย 9.24 อยู่ประมาณนี้นะคะ อยู่ประมาณนี้ 9.24 นี่ค่ะ 9.24 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็ตัดนะคะ ตัดออก ทรงเค้กไม่ต้องลบ 0.8 นะคะ เพราะว่ามันเป็นทรงตรงเลยค่ะ ทรงเหมือนเค้กเลย ทำง่ายค่ะ ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็นำกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เป็นกระดาษวงเวียนนะคะ กระดาษวงเวียน 9.24 ที่เราวัดไว้นะคะ ที่เราวัดรอบศีรษะไว้เป็นรัศมีของวงกลมนะคะ จากนั้นเราก็เจาะรู ทั้งสองข้างเลย นะคะ เจาะรูทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นเราก็เอามาวางบนกระดาษที่เราจะวาดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ใช้เข็มหรืออะไรแหลมๆกดไว้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งใช้ดินสอค่ะ พยายามอย่าให้หย่อนนะคะ แล้วเราก็ทำอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆลาก ค่อยๆลากอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้แพทเทิร์นส่วนบนของหัวหมวกนะคะ จากนั้น เราก็ตัด ส่วนบนของหัวหมวกนะคะ เราก็จะได้ส่วนบนของหัวหมวกนะคะ เมื่อเราได้ ส่วนบนของหัวหมวกแล้วนะคะ เป็นลักษณะนี้ เราตัดออกมาเสร็จเราก็แต่งให้มันสวยงามนะคะ จากนั้น เราก็มาวัด ว่า ทั้งสองด้านนี้มันจะได้เท่ากับความยาวเท่ากับ56 เซนติเมตรที่เราวัดรอบศีรษะของเราไว้ไหมคะ โดยทำอย่างนี้นะคะ พับครึ่งวงกลมนะคะ แล้วเราก็วัด มาอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ 28 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยววัดใหม่ ให้มันได้ 28 เซนติเมตรนะคะ ได้ 28 เซนติเมตรพอดีนะคะ ทั้งสองด้าน 28 บวก 28 ก็เป็น 56 เซนติเมตรนะคะ ส่วนบนของหัวหมวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็พักไว้ แล้วเราก็นำกระดาษมาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมาสร้าง ผนังหมวกนะคะ ผนังหมวก ความยาว 28 เซนติเมตรนะคะ ความยาว 28 เซนติเมตร เพราะว่าเราจะตัด 2 ชิ้นนะคะ 28 เซนติเมตร ส่วนความสูงเราจะเอาที่เท่าไหร่นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ความชอบ อันนี้เอาสัก 9 เซนติเมตร 9 ครึ่งแล้วกัน 9 ครึ่งนะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ อันนี้คือตัวผนังหมวกนะคะ ตัวข้างๆของหมวก จากนั้นเราก็ตัดค่ะ ตัดกระดาษออกเลยนะคะ เราก็จะได้นะคะ ส่วนบนของหัวหมวกแล้วก็ผนังหมวกนะคะ หมวกหนึ่งด้าน เราจะใช้ตัวนี้1ชิ้นและตัวนี้2ชิ้นนะคะ อันนี้1ชิ้นตัดผ้า1ชิ้น อันนี้ตัดผ้า2ชิ้นนะคะ ก็คือเอามา อย่างนี้นะคะ2ชิ้น ประกบกัน จากนั้น เราจะมาทำส่วนของปีกหมวกนะคะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนของปีกหมวกกัน
เมื่อเราได้
ส่วนบนของหัวหมวกแล้วก็ ตัวผนังหมวกนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำปีกหมวกนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็นำกระดาษมาแผ่นหนึ่ง จากนั้นเราก็ลากเส้น ตรง ยาวลงมานะคะ ยาวตรงไปเลย ส่วน จากมุมกระดาษลงมาแล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ต่อไป เราก็นำวงเวียนกระดาษที่เราสร้างไว้นะคะ มากดไว้ตรงกลางนะคะ ให้ตรงกับเส้นที่เราลากไว้นะคะ กระดาษทับไว้ก่อน อีกข้างหนึ่งเราก็ดินสอนะคะ จากนั้นเราก็ลาก ให้เป็น ครึ่งวงกลมนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ครึ่งวงกลม ความกว้างของปีกหมวกนะคะ อันนี้คือความกว้างของปีกหมวก เราจะใช้อยู่ที่เท่าไหร่ 9 นิ้ว เอ้ย 9 เซนติเมตรนะคะ พอดีกระดาษเลย 9 เซนติเมตร เราก็จุดไว้ 9 เซนติเมตร เราก็จุดไว้อย่างนี้นะคะ วัดจากครึ่งวงกลมอันนี้มา 9 เซนติเมตร วัดให้รอบเลยนะคะ 9 เซนติเมตร เราวัดโดยรอบเสร็จนะคะ เราก็นำไม้บรรทัดนกแก้ว หรือเราจะโค้งเอาด้วยมือก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่มี ถ้าใครมีก็ใช้ ไม้บรรทัดนกแก้วมาทำโค้งนะคะ ทำแบบนี้โดยรอบนะคะ เมื่อเราวาดเสร็จแล้วก็จะออกมาลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็ตัดค่ะ ตัดออกเลยนะคะ อันนี้แบบแพทเทิร์นตัวนี้เรายังไม่ได้เผื่อเย็บนะคะ เวลาเราไปตัดลงผ้าเราก็เผื่อเย็บอยู่ประมาณ 0.7 เซนติเมตรนะคะ ก็ประมาณ 1 ตีนผีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แพทเทิร์นหมวก แพทเทิร์นหมวกทรงเค้กนะคะ อันนี้2ชิ้น นะคะ ก็จะได้ ส่วนบนของหัวหมวกแล้วก็ สำหรับหมวกหนึ่งด้านตัด1ชิ้น ด้านข้างตัด2ชิ้น ปีกหมวกตัด2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดผ้ากันค่ะต่อไปเราจะมาตัดผ้านะคะ จะมาตัดผ้าอุปกรณ์ก็จะมี ผ้ากาววีลาเน่นะคะแล้วก็ผ้าตัวหมวกด้านนอกแล้วก็ผ้าตัวหมวกด้านในนะคะผ้า2ชิ้นวีลาเน่ชิ้นหนึ่งนะคะ เราก็จะมาตัดวีลาเน่ก่อนนะคะโดยเอา ส่วนบน1ชิ้น ส่วนผนังหมวก2ชิ้นแล้วก็ตัวหมวก1ชิ้นตัดวีลาเน่ให้พอดีกับ แพทเทิร์น ตัวหมวกเลยนะคะ เรามาตัด ผ้ากันค่ะ เราตัด ผ้ากาววีลาเน่เสร็จแล้วนะคะ ส่วนหัวหมวกชิ้นหนึ่งแล้วก็ข้างหมวก2ชิ้นปีกหมวก2ชิ้นจากนั้นเราก็จะไปนำไปรีด ติดกับผ้า นะคะ ผ้าด้านนอกนะคะ ทั้งหมดเลยรีดติดกับผ้าเดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เมื่อเรารีดผ้ากาววีลาเน่ติดกับผ้า ด้านนอกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดนะคะ เวลาตัดผ้าให้เหลือเผื่อเย็บนะคะประมาณ1ตีนผีหรือ 0.7 เซนติเมตรนะคะ ให้ตัดเหลือเผื่อผ้าด้วยเผื่อตะเข็บเย็บด้วยนะคะแล้วก็ตัดประมาณ 0.7 นะคะ เดี๋ยวเราไปตัดผ้าให้เสร็จกันก่อนค่ะหลังจากที่เราไปรีดผ้ากาววีลาเน่นะคะติดกับผ้านะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เผื่อเย็บเผื่อตะเข็บเย็บนะคะ 0.7 หรือ 1 ตีนผีนะคะ สำหรับหัวหมวกนะคะก็จะเป็นด้านนอก1ชิ้นด้านใน1ชิ้นเป็น2ชิ้นนะคะ ผนังหมวกก็2ชิ้นเหมือนกันค่ะด้านนอกด้านใน2ชิ้นปีกหมวก2ชิ้นสำหรับด้านนอกแล้วก็ด้านใน2ชิ้นนะคะเผื่อเย็บประมาณ 0.7 หรือ 1 ตีนผีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะเราจะมาทำวิธีเย็บให้ดูนะคะคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะอย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ